คุยกันอย่างนี้เลยตกลงได้เลขจากอะไรได้เลขจากที่นี่เหรอที่นี่ค่ะเหรออ๋อที่ลูกปิงปองกับได้แล้วตอนนี้วันนี้ ก็แปนเจเมานยันล้วมันมันมันยังมีในเปาตุงให้ใช่ยิ่ไทั้งหมดแล้วมันขึ้นไทั้งหมดยี่สิบแลทุกวันถ้าเกิดเยอะขนาดนี้ทุกทุกวินาทีเลยแล้วฟัไหมอยากจะเห็นอ่างนี้บ่อยๆนะครับอยากเอ่าสัตยายยันยกได้สิตเอาไปในสิ่งทปรารถนาอย่างนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าอาุร แล้วแม่แม่น้ำเหนือใช่ไหมแม่น้ำหนุนแก่งกับแม่น้ำเหนือโอ้รู้สึกว่าเพจเรานี่จะดังนะคนคนเริ่มเยอะแล้วนะห้าพรนเลยมากคนนี้คนติดตามสองครั้นเ้ยคนนี้เหรอเขาถูกเพรเราด้วยหรอเปล่าแต่เขะมาเ่็ลถือว่าประสบความสำเร็จเยอะเป็นอาจารย์ี่รู้นี้นะครับแล้วทำไมเขาเพิ่งมา แต่เราเพิ่งจะเห็นเขว่าหน้าต็ปุ่มไม่ต่นตะกไปไ่หอนะไม่หมดนะก็ไ่หนะก็ไปไมนะก็ไปไ่หมนะกไม่นไม่มดนกไ่มนะม่หมดกไดนกว่มนจดีกวมะกินหมดอะก่มน่หมนไหม่มนะก็่ะเมานะนแล้วนะ่หมนไนกาไปมนะกปนะ็่นใก่า็ปนขอ็ท่านใดเป็นของผู้หญิงนะครับขอ่คุณ อาอคุุณสภพยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างโอ้นี่เปิดเปิดยาวเลยนะเนี่ยมารับกับหลวงพี่อันนี้เลยโออะไรจะด้านในหลวงพี่แล้วซื้อไปเท่าไหร่คุ้มไหมแต่คุมไหมอยู่ด้านในคิดว่าคุ้มไหมหลักพอสมควรเลยนะหลักพอสมควรฉะนั้นเป็นของเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปลงลงวัดหน่อยมารับคืนด้วยนะครับมารับคืนครับมารับแรมไม่หายผมนะครับไม่รู้ติดหรือเปล่าอาจจะติดนิดนิด ขอบคุณนะตกลงสรุปว่าถูก26ใบหไปยีบเราวัลที่5เป็นเงิน5้าแสนหักภาษียังหักแล้วหักแล้วเหลือห้าแ0,000นึ่0เป็นประเทศเดียวที่ หนึ่งมก็หาจ้างนางลำมากับซื้อของมาไว้ปลูกช่นไผ่เขาบอกว่าเอาไปซื้อในประเทศเขาบอกเพราะว่าเดี๋ยวเดงวนสิ้นเดือนน่ะถ้าถูกอีกเดี๋ยวสิ้นเดือนมานะเพราะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบจะถือสีทิประจำปีโดยชีมามสิบวันแน่ชวนเขามาอยู่นงขาว้ นลูเขามหงสาวบวชแล้วบวชสองวันก็ได้ไปเช้าเย็นกลับหรือว่าบวชคืนนี้มานอนแล้วพรุ่งนี้กลับก็ได้คนแจนี่เสียบอืมเสียบในรถเลยนะเต็มเลยจอดจอดเป็นแถวเลยนะครับเขาเลยบอกว่านี่หรือเมืองที่ไม่อันนี้เขาก็ซื้อรถใหม่แล้วนี่จะซื้อใหม่เนี่ยใช่ไหมคือเมืองที่อ่า